สวัสดีค่ะทุกท่าน เช้าวันใหม่วันนี้ ก็มีภารกิจเก็บไข่เหมือนเดิมค่ะ มาดูกันเลยค่ะ บรรยากาศเก็บไข่เป็ดของเราค่ะ นี่นะคะ ไข่ที่อยู่ในรังเราก็ค้นหาไข่ค่ะ ภารกิจค้นหาไข่เนาะ นี่จ้ะ วันนี้ยังมืดอยู่เลย เห็นไข่แล้วก็มีความสุขค่ะ เก็บส่งทุกวันเลย ได้วันละเล็กวันละน้อยค่ะ นะคะ ค่ะ นี่จ้า ไป เช้าวันใหม่ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆจ้า ดีค่ะ ไปค่ะ เข้าบ้านกันจ้า